กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณยาย270ของเฮาอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมเป็นโค้งสุดท้าย คุณยายเพิ่นฝันดีว่าซั่น ฝันเห็นผีผู้ชายมาหาอีกแล้วครับ FC กระโดดข้ามกำแพงวัดมาแต่ทางพูนล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ มาบอกเลข3ตัวจังๆเลยครับ FC สิเป็นตัวไหนครับคุณยาย270ของเฮาก็นั่งอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะแถมยังผีพอมาหาอีกว่าซั่นครับ เพิ่นสิมาบอกเลขตัวใดครับงวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับ มารับชมรับฟังกับคุณยาย270ของเฮาครับงวดก่อนนี่ก็53แตกนะคุณยายเนาะ ครับผม53เข้าจังๆครับ งวดนี้ อาจจะมา3ตัวก็ได้ครับ
อาจจะมาสามตัว
ครับมาถามคุณยายของเฮาครับ ครับสวัสดีครับคุณยาย270สวัสดีครับ ครับ FC โค้งสุดท้ายเนาะครับ FC เนาะโค้งสุดท้ายงวดก่อนนี่53นี่เนาะครับคุณยาย
ค่ะ
53ก็ถูกตรงๆครับท่านผู้ชม เลขของคุณยายนี่กำลังมาครับ FC เนาะกำลังแต่สีเขาเริ่มแม่นขึ้นมาอีกแล้วครับ งวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับ เว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณยายฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่า ผู้ชายมาแต่ทางวัดพุ่นล่ะมาขอหวย
มาอีกคือเก่า
มาอีกคือเก่า
โอ้ ผู้หนุ่มฮะ
ซื้อเด้อ ซื้อเด้อยายพุ่นเนาะ
อันสื่อเอาเลยยายบ่ครับมาบอกเลขบ่ครับ
บอกเลขบ่มาหยังมาบอกเลข
อืม อืมเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่เนาะ
ตัวเก่า
ตัวไหนครับคุณยาย
นี่แหละ065
065เนาะ อืมเพิ่นมาเฮ็ดจั่งใดมาฮ้องบอกเลยบ่ครับ
มันก็
เป็นผี
ยายได้ยินบ่เพิ่นเป็นผีน่ะ
อืม ผีผู้ชาย
ผีผู้ชาย
โอ้ครับผม
แต่เพิ่นบ่เฮ็ดเป็นตาย้านดอก ใส่ชุดอย่างงามล่ะมา
เฮ็ดบ่ โอ้แต่งตัวโก้เลย
ทุกคนเลยมาบอกเลขยายละเพิ่นว่า
ครับ
ซื้อเด้อ
ครับ
เพิ่นว่า
065นี่เนาะ
065
บัดนี้อันเลขสองตัวตัวใดครับเลขล่างสองตัวครับ
บ่มีแต่สั่น
มีแต่สามตัว
บ่ว่า
เพิ่นบ่ว่าหยังเนาะสองตัวนี่บ่ว่า
ถาม ก็บ่ว่า
ครับ
เอาสามตัวตัวยายมันว่า
ครับเอาสามตัวเลยเนาะครับเนาะจั่งได้หลาย FC
<laughs> เพิ่นว่า
<laughs> ครับ ขอให้มาตรงๆเนาะครับคุณยายของเราครับท่านผู้ชม
นี่
มาเกาะอีกแล้วมาคืนใดครับนี่
มาหลายคืนแล้ว
โอ้มาหลายคืนแล้วเนาะครับเนาะ อันยายของเพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันว่าจั่งใดครับ
ฝันว่าได้สิ่งได้ของ มันสิถืออยู่ได้เฮ้ยเพิ่นว่า
อืมได้สิ่งได้ของเนาะครับเนาะ
เขาเอาของมาให้
ครับ เขาเอาของมาให้
คันเสี่ยงบ่ฝันนั่น บ่เข้าดอก
บ่เข้า อันนี้ฝันดีอยู่
ฝันดี
ครับ บัดนี้คุณยายฝันบ่ครับบัดนี้ฝันอิหยังอีกบ่ครับ
บ่ฝันเห็นแต่พ่อมาล่ะ
มี พ่อมาหาอีก
มาหา
ฮ้วยคันถ้าพ่อมาหานี่แม่นเด้เนาะครับคุณยายเนาะ
เคยแล้ว
อืม พ่อเพิ่นมาว่าจั่งใดครับเพิ่น
เพิ่นบ่ว่าจั่งใดเพิ่น มาส่องเบิ่งมึง
โอ้มาเซาะ
อยู่สบายบ่
ครับ
สบายอยู่ บ่สบายแต่บ่มีเงินล่ะ
ครับ
ว่าให้เพิ่น
อืม
เออมันสิมีดอกเพิ่นว่า
ครับผม
อืม
มันสิมีดอกเนาะ
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ
เป็นห่วง
ครับผม
อืม
พ่อนี่ฝันเห็นตลอดประจำเนาะครับครับแต่แม่นี่บ่ค่อยมาบ่ครับ
ตลอด อืม บ่ค่อยมา
อืมอายุของพ่อนี่เท่าใดครับจักปีครับ
อันละ76
อายุ76ปี
อืมเลาเสีย
ครับ ตอนเสียอายุ76ปีเด้อครับอาจจะมาเป็นเลขล่างก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าเลขบนนี่ก็มาแล้ว
อืมแม่น อืม
3ตัวจังๆล่ะครับท่านผู้ชม งวดนี้ อายุพ่อก็76ปีก็เป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งคันถ้ามักตรงๆก็เอา3ตัวกับคุณยายของเฮานี่ล่ะเนาะ
อืม
บัดนี้อันหลานชายที่ถูกไฟช็อตตายนั่นเป็นจังไดครับ
บ่มา
ความเคลื่อนไหว
บ่มา
มิดเลย
แม่นบ่มา
โอ้ครับผมมิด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  มิดเลยเนาะครับเนาะ มิดก็บ่เป็นหยังครับ FC เพราะว่าผีผู้บ่าวกระโดดกำแพงวัดออกมาคือเก่า
อืม อืม อืม
ครับงวด53นี่ก็ผู้เก่า
ผู้เก่า
ครับนี่ล่ะ แน่นอนแน่นอนครับ FC เนาะ
บ่เอาดอกสองตัวเอาสามตัวนั่นล่ะเพิ่น
3ตัวเลย ครับผม อืม นี่ล่ะ
อยากให้ยายถูกซื้อแหน่ยายเพิ่นว่า
ครับ
อืม
ยายซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ครับนี่
บ่
บ่ทันได้ซื้อเนาะ
ยายบ่ค่อยมักซื้อปานใด
ครับมีแต่มักหึ
คันฝันมีแต่ผู้อื่นล่ะมาเอาไปซื้อ
ครับ
ค่ะ บ่ค่อยมักซื้อ
บ่มักซื้อครับผม
เดียวนี่
มีแต่ให้ FC เนาะครับคุณยายเนาะ
อืม
คุณยาย 27ครับผม
มีแต่เขามาถาม เขาก็ไปซื้อ
ครับ
ค่ะ อืม
คุณยายเพิ่นก็บ่แพงตัวเลขครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่
FC ถูกหลายแสนก็ กับคุณยาย270ของเฮานี่ก็หลายคนครับท่านผู้ชมเนาะจนได้ฉายาคุณยาย270ครับ FC เนาะเพองวดนั้นมันออก270จังๆเต็มๆเนาะคุณยาย
อืมตรงเลย
ครับผม ก็ได้กันหลาย
งวดนี้ก็ย้านอยู่งวดนี้
งวดนี้มั่นใจส่ำใดครับคุณยาย
มั่นใจ งวด
มั่นใจแห้งเนาะครับเนาะ
อืม
ถูกแล้วแม่นบ่ครับคุณยาย
ถูกว่ามันถูกล่ะ
สุดยอดเลยครับ FC เนาะก็ขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ของเฮาครับบ่าวแอมเราทงเดชมาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายไปฝาก FC ครับคันถามักเลขชุดนี้นั่นเห็นบ่ล่ะถูกแล้วเพิ่นว่า คันถามักเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถาบ่มักก็บ่เป็นหยังบัดหาเฮาฝันเกี่ยวครับ
อืม
บ่าวแอมเราทงนี่หามาฝาก FC เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ คุณยายมีหยังอีกบ่ครับ
บ่
บ่มีล่ะครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณยายขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของคุณยาย270ของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข3ตัวนี่065 065ครับแล้วก็อายุพ่อนี่76ปีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16สิงหาคมพศ2566ครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณยาย270ของเฮาครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมมาทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมมาทงมีของดีมาฝากเนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมมาทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ